เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ทุกคนจะต้องประสบ พระพุทธองค์พระองค์ก็ทรงรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่มนุษย์จะต้องเจอ พอ แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย พอกลับมาที่พระราชวัง พระราหุลก็ประสูติจากพระนางยโสธราพิมพา แล้วพระองค์ก็ทรงทราบว่า เมื่อมีการเกิดนี้เองจึงต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เพราะปัญญาบารมีที่สะสมมาเป็นเวลานาน ก็เกิดความคิดปิ้งขึ้นมาว่าดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราไปเห็นในวันนี้คือนักบวช ที่แสวงหา วิมุตติสุขน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดดีกว่าการเป็น มหาจักรพรรดิอีก แต่นั่นแหละครับคนส่วนใหญ่ยังไม่แน่ใจไม่เชื่อนะเชื่อว่ามีภพนี้แต่ภพหน้ายังไม่มั่นใจ 100% ก็เลยกล้าที่จะทำผิด ผู้ที่ท่านทรงศีลแล้วนะครับศีลมั่นคงเป็นอธิศีลเกิดอธิปัญญาขึ้นแล้วนะท่านจะไม่ทำผิดศีลเลยนะ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นเหตุทำให้ ภพชาติข้างหน้าของท่านเนี่ยเสียหายไปแม้แต่สวรรค์ก็ไปไม่ได้ อาจจะผิดพลาดแล้วก็ ลงไปสู่อบายภูมิ ดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องมี สมาธิที่มั่นคงดุจสายน้ำเรียกว่า อนันตริกะสมาธิตัวสมาธิคือความตั้งใจมั่นเนี่ย จะไปยังสตินะฮะให้เกิดเป็นมหาสติ
บนเขาสูงเทียบเคียงแผ่นฟ้า
ควบคุมจิต ไม่ให้คิดไม่ให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องฝึกฝนนะครับ
หมอกเลื่อนลอยมา
เริ่มจากการฝึกสมาธิ
ผ่านผิว
ถนัดแบบไหนก็ฝึกแบบนั้นครับจะบริกรรมพุทโธสัมมาอรหังนะมะพะทะยุบหนอพองหนอสุดแท้แต่สุดท้ายมันจะไปรวมอยู่ที่ลมหายใจ
กา สายลมโชยพัดเย็นส พาหัวใจเป็นสุข
นะครับเมื่อลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงลมหายใจหายไปก็ไปอยู่ที่ตัวรู้
ลุกเลื่อนลาง สู่เบื้องล่างทะเลควันครุกรุ่น
ท้ายที่สุด แม้แต่ตัวรู้ก็จะไม่มี นั่นคือเป้าหมายในทางพระพุทธศาสนาที่แท้จริงครับ
ช่างวุ่นวาย